สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม Senomolix หรือจะเรียกว่า namuo ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง <laughs> ผมขอเช็คก่อนเสียงมาปกติไหมอ่ะห้าปกติ yes รอบนี้ผมไม่พลาดแบบรอบก่อนแล้วนะคลิปหยินลินน่ะผมอันนี้ละเอ่อจากคลิปนั้นผมขอแก้ประเด็นนิดนึงคืออ่าคลิปนั้นผมไม่ได้อันนี้นะผมไม่ได้ลืมเปิดไมค์นะแต่ว่าไอในตัวแอปอะผมลืมไปเปิดไอตรง property อะให้มันเป็นเอ่อเสียงจากไมค์ผมโอ้โหตายเลยทีนี้ <laughs> ก็ว่าอยู่วันนั้นผมก็เปิดไมค์อัดทำไมเสียงผมหายอ่ะมาครับผมวันนี้เรามาเข้าประเด็นกันดีกว่าวันนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องบอกหรอกนะว่าผมมาทำไมอ่ะคือวันนี้เราอยู่กันที่วันที่สิบเก้าและ เฟนสาวของผมเออไม่ใช่ เฟนสาวของเราทุกคนนะครับมาแล้วผม
Unfortunately, I was also born a weapon. To be destroyed is our destiny!
อ่ะมาเรามาบอกแผนของเราวันนี้ก่อนดีกว่าว่า คือเอาจริงอะผมอยากเปิดอันนี้มากเลยนะผมอยากเปิดไฟไฟ อี สอง เอส หนึ่ง แต่แต่ผมดูจากงบประมาณตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะไปได้แค่ อี หนึ่ง เอส หนึ่ง แต่แต่ถ้ามันมาแบบรอบมังกรก็คือผมอาจจะไปถึง อี สอง เอส สอง ได้ซึ่งเอาจริงถามว่าส่วนตัวผมนะความคิดส่วนตัวผมมองว่าคุ้มไหมเหรอ อี สอง อี สอง ถามว่าคุ้มไหมเบรกและได้ turn ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมนะ ถือว่าคุ้มแต่ถ้าจะเอาคุ้มที่สุดจริงๆอ่ะ อี หนึ่ง คุ้มกว่าเพราะว่ามันได้อันเนี้ย เอมันได้ลด def ลด def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็นี่ได้ลด def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่าตอนใช้ skill อ่ะตอนใช้ skill เปิดตอนเปิด ulti ใช่ไหมมันไม่เสียแต้มด้วยผมบอกเลยโอ้โหอันนั้นน่ะโกงจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันว่าอะไรกันแหละ อ๋อไม่มีอะไรมาก อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเอ่ออยู่อยู่ไหนนะนี่นี่นี่ไฟไฟ อ่ะเทรส มันมันต้องดูอีเดลอนนี่นี่นี่ <coughs> เอ้ยวันนี้ผมอาจจะอันนี้ไม่ค่อยเสียงอาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่นิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ผมอันนี้อยู่กำลังไออยู่ใช้เสียงได้ไม่ค่อยเต็มที่อ่ะนี่เห็นไหม skill ต่อสู้แบบเสริมพลังก็คือหลังจากกด ulti แล้วอ่ะจะไม่เสียแต้มนะฮะแล้วก็เพิกเฉยต่อ สิบ เพิกเฉยต่อ def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะแต่ว่าต้องอันนี้ก่อนนะนี่เมื่อปล่อย skill ต่อสู้แบบเสริมพลังนะฮะแบบเสริมพลังก็คือหลังจาก ulti นั่นแหละอ่าประมาณนั้นนะผมส่วนเทรส เทรสเอาไกด์แบบสั้นๆนะฮะเอาเป็น stat ก่อนแล้วกันเอาเป็น stat ก่อนก็คือเสื้อเสื้อ เอ ที เค เพราะตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องทำคีนะฮะตัวนี้เราปั้นเป็นเบรกล้วนเลยนะเราไม่ได้ปั้นไฮบริดเหมือนบูทฮิลนะฮะ เสื้อเสื้อเป็น เอ ที เค รองเท้าเป็น speed นะฮะเพราะว่าตัว Firefly เนี่ยต้องทำ speed ให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งเอาจริงถ้ารวมตามตรงนะ เอ่อ เซตใหม่ speed หกเปอร์เซ็นต์ ใส่รองเท้า speed ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ tread เนี่ย tread เม็ดนี้เท่าไหร่สองอันนี้เท่าไหร่ สาม ห้า ห้า รวมกันแล้วก็รวมเอ่อของอันนี้อีกของล้วนเหมยอีกบวกมาสิบ เรียบร้อยร้อยห้าสิบแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องปั้นเอา sub stat อะไรง่ายเออเอาเอา เสื้อก็อันนี้อย่างเดียวเลย พวก sub stat ก็อันนี้ เอ้ยไม่ใช่เสื้อดิ โทษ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 ช่วงนี้สมองผมเบลอร์นิดนึง ช่วงนี้เรียนหนัก <laughs> พวก sub stat ก็อันนี้เลย เน้นทำลายล้างเน้นๆเลยนะฮะ ซึ่ง อ่าตัวของ Firefly เนี่ยต้องปั้น ที่เน้นหลักๆนะคือทำลายล้างผมทำลายล้างต้องปั้นให้ถึง สามร้อยหกสิบ ซึ่งแน่นอนถามว่ามันปั้นยากไหมก็ <laughs> ถ้าไม่มีประจำตัวก็ปั้นยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้ามีประจำตัวล้วนเหมยบวก เอ็ม ซี เอ็ม ซี จินภาพก็คือใส่ Watchmaker สี่ชิ้น แล้วก็ ulti นะฮะ แค่นี้ก็อันนี้แล้ว แล้วก็พึ่ง sub stat นิดหน่อยก็ขึ้นอันนี้ได้ละ ก็ขึ้นไอ เอ่อสามร้อยหกสิบได้แล้ว แล้วก็น่ะ อันนี้ก็ยังมีอันนี้เท่าไหร่สิบ สิบจุดเจ็ด แปด ห้าจุดสามมันบวกกันได้เท่าไหร่ สิบหก สิบหก สามสองเฮ้ย ผมคำนวณผิดไปได้เอ้ยช่างมันเถอะ เอ่อ ถ้าทุกคนจะดูไกด์ผมแนะนำนะทุกคนไปดูช่องอื่นเถอะ <laughs> ช่องช่องนี้ให้ไกด์ใครไม่ค่อยได้หรอก <laughs> คือผมพูดแค่นี้แหละ ส่วน เอ ที เค เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ test ไม่ไหนนะ ไอ้ที่ว่าอันนี้อันนี้ไง เอ ที เค ผมแนะนำนะ ปั้นสัก ให้เกินสอง สองพันสามอ่ะ ให้เกินสองพันสามถ้าให้ดีสองพันห้าเลยก็ดีนะฮะ มันจะได้ปั้นอันนี้ง่ายๆ ปั้นทำลายล้างง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ส่วน stat ก็ speed นั่นแหละฮะร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ แล้วก็ เบรกเอาจริงให้ถึง สี่ร้อยน่าดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันนะนี่ เพราะว่ามันจะได้ super break แบบแรงๆเลย ส่วนเสื้อ เอ้ยไม่ใช่ สร้อย สร้อยใส่เป็นสร้อยทำลายล้าง แล้วก็ลูกแก้ว เอ ที เค นะฮะ ส่วนเซตแน่นอน คงคงไม่ต้องบอกหรอกว่าเซตไหนอ่ะ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว นี่ครับผม เซตแบบ เอ่อเอาเป็นว่าใส่เซตไอเซตที่มันเพิ่ม speed หกเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วก็ แล้วก็ใส่เซตที่มันเป็นเซตทำลายล้างใหม่อ่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ <laughs> มันไม่มีให้ผมดูอะ อะไรเดียโอ้ เข้าคู่มือมันจะมีให้ดูปะอุ้ย อ่า นี่คอนเทนต์เล่นเกมใหม่นะฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้องไปไล่เคลียร์ละ เอ่อ ไหนนอไหนนอ มันจะมีบอกอยู่นะ นี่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  ไฟไฟใส่อันนี้นะฮะ เซตสี่เป็นเซตนี้จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด แล้วก็ส่วน Simulate Universe Simulate Universe ว้า มันต้องไปอันนี้ มันต้องไปเล่นไออันนั้นอะของซิมใหม่อะใช่ไหมเด้อก็คือไอเซตเพิ่มเซตใหม่ที่มันเพิ่ม speed หกเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เออ แต่ก่อนอื่นเลยครับผม ก่อนที่เราจะมาเปิด Gacha เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นิดนึงคือใช่ปะผมแบบ ทุกคนดูนี่ ไม่ใช่ นี่ <laughs> ผมดอง ผม <laughs> ผมดองพลังงานแบบเพื่อไฟไฟคนเดียวเลยนะน่ะรอบนี้ผมไม่พลาดเหมือนรอบอาเคอรอนและรอบอาเคอรอนคือ ผมดองแค่ไอเม็ดนี้ถูกป่ะผมไม่ได้ดองพลังงานเลยแต่รอบนี้ผมอันนี้ละก็คือผมสามารถทำ day one ได้ง่ายๆเลย และทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าก่อน ไหนนอไหนนอนี่ <laughs> ผมผมฟาร์มไว้รอแล้วไอไอไออันนี้มันติดกระเป๋านานแล้วไอนี่ฟาร์มไว้รอแล้วไอนี่ติดกระเป๋าไว้นานแล้วเหมือนกัน <laughs> ผมบอกเลยทุกอย่างสำหรับไฟไฟผมมีให้หมดแต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่คลิปนี้น่ะผมจะไม่ใส่เพลงประกอบนะครับเพราะอะไรรู้ปะ แป๊บหนึ่งรอผมแป๊บ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องปิดเพลงประกอบของเกมนะฮะเพราะว่ามันจะแป๊บหนึ่งนะเสียงดนตรีนี่เราต้องปิด และสิ่งที่เราจะเปิดแทนคือ ใช่ครับเราจะเปิดโฟร์โมดไม่ใช่ โอเคแป๊บนึงผมดูก่อนมันมีลิขสิทธิ์ปะไม่มีลิขสิทธิ์สวย เฮ้ยแต่ถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ผมก็ยอมติดนะอ่ะเพื่อให้คลิปนี้มันอินนะฮะ นี่แหละฮะเราจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงประกอบหลักของคลิปนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอดู damage สุดยอดทำลายล้างอืม โอเคครับผมไป เรามานี่กันก่อน ไกด์ของเราเออไม่ใช่ไกด์แผนของเราในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมอย่างที่ผมบอกว่า ไฟไฟ อี หนึ่ง เอส หนึ่ง <coughs> โอ้ยไฟไฟ อี หนึ่ง เอส หนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมอยากไป เอส สอง เอ้ย อี สอง ส่วนล้วนเหมยมีอยู่แล้วกดทำไม แอล ซี ไม่ต้องการแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเปิด เดี๋ยวผมมาเปิด แอล ซี ของอันนี้แทนนะฮะนี่ อันที่เป็นเอ่อ Memory of Memory of the Past อันนี้นะฮะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบเพิ่มอันนี้เหมือนกัน เฮ้ยผมเปิดถูกอ่านไหมเนี่ยแป๊บนึง เอา one hour จบโอเค มาครับผม เฮ้ยผมขอย้อนไปช็อตเมื่อกี้ได้ปะ มา นี่ มา สามสองหนึ่ง ไปแล้วนะฮะเฮ้ยผมลืมรับตั๋วฟรี เอ้ยช่างมันเถอะอ่ะสิบโลฮะสิบโลไม่ออกแน่นอนถ้าถ้ามันออกก็คือผมดวงดีเกินผมพูดแค่นี้ผมเพิ่งใช้ดวงกับไอ้ Wuthering Waves ไปอ่ะไอ้ที่ว่าคลิปนั้นไม่ได้ลงหรอกแต่เดี๋ยวผมบอกคือเจ็ดสิบโลผมหลุด rate ใช่ไหมอีกสิบโลต่อมาออกเลย <laughs> อย่างชิวอ่ะคลิปนั้นอ่ะเดี๋ยวผมนับก่อนแป๊บนึง สิบโล เอายี่สิบโลเลย <laughs> เอายี่สิบโลแล้วเอาชิวเลยดีทีนะอ่ะกันคือรอบนี้ผมมีการันตีด้วยไม่ต้องถามเลยว่าผมไปหลุด rate มาจากตู้ไหนอีก ไปดูไปดูชุมชนเดี๋ยวคุณก็รู้ว่าผมไปหลุด rate จากตู้ไหนมาโอเคเดี๋ยวผมไปรับตั๋วตั๋วฟรีกันไปนึง ไหนนอไหนนอไหนนอเอ้ยนี่ไง E เอ่อ เอ็ม ซี ฟรีอุ้ยรูปนี้สวยมากเลยอ่ะ อ่านี่ตั๋วฟรีหนึ่งอันนะฮะ อ่ะแล้วก็มีอะไร ภารกิจบุกเบิกหวนคืนอ่ะอันนี้ทดสอบ ทดสอบเดี๋ยวผมค่อยมาทดสอบอีกทีตอนตอนที่เพชรผมหมดแล้วนะ <laughs> อ่าอันอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นของแจกมันละ มา let's go สามสิบครับผม อ่ายังไม่ออก ไป มา สี่สิบครับผม อ่ายังไม่ออกยังไม่ออก มา ห้าสิบครับผม โหยังไม่ออกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว หกสิบครับผม โหยสุดใจ สุดใจ อ่ะเจ็ดสิบครับผม โอ้โหเจ็ดสิบยังไม่ออกอีกเหรอถามจริง เอาแปดสิบครับผม อ่ะแปดสิบยังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้วล่ะเอามา เอ่อเมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบใช่ไหมอ่ะเจ็ดสิบโลแรกนับเป็นเจ็ดเอ็ดนะฮะมา เจ็ดสิบเอ็ดครับผมเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ อ่าเจ็ดสิบห้าครับผมโอเคออกไวออกไวอยู่ยังไม่ถึงซอฟพิตี้นะฮะมาครับผม โอ้โหไม่เบิ้ลด้วยเถอะ ไอเราก็นึกว่าจะใจดีมา แอล ซี ต่อนะฮะ เอ่อผมมีโลดองเท่าไหร่อะให้ขอดูนะ โอเค อ่ะหกครับผมมา สิบหกนะฮะ สิบหกยังไม่ออก อ่า ยี่สิบหกครับผม ยี่สิบหกยังไม่ออก มา ไปต่ออันที่ สามสิบหกครับผม สามสิบหกต้องออกแล้วสามสิบหกต้องออกแล้วสามสิบหกต้องออกแล้วยังไม่ออก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไปต่อสำหรับสี่สิบหก สี่สิบหกครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังไม่ออกโอ้โหจะลึกอะไรขนาดนั้น ห้าสิบหกครับผม โอ้โหสุดใจมันเล่นผมสุดใจ อ้าวหกสิบหกครับ มันต้องออกแล้วมันต้องออกแล้วเอาจริง โอ้ยจะไปก่อน โอ้มันก็เกินไป โอ้เสียง มันก็เกินไป โอ้หมด หกสิบหก หกสิบหกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห โอ้ my god อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปล้างดวงก่อนแป๊บนึงล้างดวงก่อนล้างดวงก่อน โอ้โหล้างดวงไม่ได้อีกเออช่างมันเถอะ เออเราขายเท่าไหร่นะห้าใบห้าใบอ่ะเราแลกมาห้าใบอ่ะ โอเค โอ้โหเน้นๆทุกคนอ่ะมาเจ็ดสิบหกครับผม โอ้โหรอบนี้มันเล่นผมลึกอยู่นะรอบเนี้ย มาเจ็ดสิบหกเราต้องเริ่มนับเท่าไหร่นะหกหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนะฮะหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้า เยี่ยม ไม่หลุดขอบคุณ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเกมขอบคุณมาก โอเค อย่างน้อยเราก็อันนี้นะฮะไปเราสักสิบโลนะฮะสิบสิบโลไม่เสียหาย สิบโลไม่เสียหายนะฮะเฮ้ยเผื่อเบิ้ลก็ได้นะใครจะไปรู้โธ่ โอเคไม่เบิ้ลครับ โอเค อ่ะโอเคผม เราเราแลกได้เท่าไหร่ โอ้โหหนึ่งใบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแต่อย่างน้อยเราก็บรรลุเป้าหมายเราไม่บรรลุดิ <laughs> ผมตั้งเป้าหมายไว้อันนี้ไม่ใช่เหรอนี่ผมผมยังไม่ได้สำรวจแมปต่อนะฮะก็เลยได้แค่ อี สาม เนี่ย
私たちは同じ目標のために同じ選択を
เฮ้ยแต่ว่าอย่างน้อยก็อันนี้นะอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ไม่หลุดเหลไลโคนแล้วกันนะ โอ้โหกำลังเกื้อ อี ห้า แล้วทำไมไม่ อี หก ไปเลยนะมันขัดใจจังเลย เปิดต่อไหมเปิดต่อไหม เปิดต่อไหม เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่เปิดละ เสย อี สี่ นะฮะ
魂を拘束されている懇願は目を開け、
โอเคผม เสียง โอ้มันดีแบ็กเน่อะไรตอนนี้อีกเนาะ อ่ะมาผมรอปิดเพลงเลย อ่า ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าผมต้องทำอะไรต่อหลังจากนี้ อัพเวลตัวละครเนี่ย
Birds are born with no shackles. Then what fetters my fate? Blown away the white petals, leave me trapped in the cage. The endless isolation can wear down my illusion. Someday I'll make a dream unchained. Let my heart bravely spread the wings, soar it past the night to trace the primal light. Let the clouds heal me of the stings, gently wipe the sorrow off my life. I dream.
โอเค เรียบร้อยครับผม มา ส่วน lyric คงไม่ต้องถามแล้วนะว่าผมจะใส่ <laughs> ใส่อะไร <laughs> ผมไม่มีอะไรให้ใส่เลยตอนนี้ <coughs> มา ตัวละครของเราเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืม โอเค ไหนขอดู stat หน่อยซิโอ้ย ที เค พันถ้วนเลยฮะ โอ้แค่แค่นี้อันนี้ก็เจ็ดละ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไป เราลอง <laughs> เราเราลองทำแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมันมีอะไรอีกอะไหนอะอ๋อมีมิชาอีก โอ้โหมิชา E เท่าไหร่อะ E สี่
僕の願いは
โอ้ my god
早く大人になることです。
ทำไมเยอะจัง
僕の願いは
อ๋อเออเมื่อกี้มิชาก็ออก
早く大人になることです。
<coughs> มิชาก็ออกรัวอยู่นะ โอเค มาครับผม เดี๋ยวเราไปลองตัวละครก่อนดีกว่า ในเมื่อในเมื่อเราไปลองตัวละครก่อนดีกว่า ในเมื่อตอนนี้เรายังไม่สามารถใช้ <laughs> ในเมื่อตอนนี้เรายังไม่สามารถใช้ไฟไฟได้ ส่วนเรื่องทีมนะฮะ ทีมของน้องไฟไฟเนี่ย ถ้าจะเอาให้ดีนะ มันควรเป็นทีมแบบนี้ครับผม นี่ นี่คือ best team สำหรับน้องไฟไฟนะ แต่ แต่ผมจะเปลี่ยนจากเกาเออไม่ใช่เกากาโล <laughs> กาลาเกอร์เป็นเอ่อหัวหัวแทนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นกาลาเกอร์ <laughs> คือกาลาเกอร์เอาจริงๆมันเป็นตัวที่ควรปั้นนะ แต่ผมผมไม่ได้ปั้นอะ เอ้ย ลืมเปลี่ยนภาษาโทษ เอ้า ตัวละคร <laughs> ตัวตัวอักษรเกิน ว้าย นี่มันเนี่ย <laughs> การ เป็นการย่อที่ดีมากเลยมา คือเอาจริง best in เอ่อ best team สำหรับน้องแล้วกัน เมื่อกี้เกือบพูด best in slot เลย <laughs> best team best team ของน้องคือทีมนี้นะฮะ นี่มาแล้วผมน้องไฟไฟนะฮะ นี่ ขอดูหน่อยโจมตีโจมตีปกติก็คือนี่ฟันดาบปกติส่วนคงไม่ต้องบอกแล้วเนาะคือคือก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะว่าเอ่อ skill มันทำอะไรได้นะครับ โอ้แอนปุ้ม มาไหนเขาลองหน่อยสิ นี่เพิ่มจุดอ่อนไฟนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้อันนี้เลยนะ โอ้ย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 ลืมปิด auto
風に吹き落とされる。片足手まといに。
เปิดมาก็รั่วซะแล้ว
本質
เปิดมาก็รั่วซะแล้ว ลืมปิด auto
It's show time! コラボスタート。
เปิดมาก็รั่วแล้วเอาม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 า อันนี้คือทีมที่ไฟไฟยังอันนี้มาไม่สุดนะฮะ โห มา เราอันนี้ดีกว่า อ๋ออ๋อตีตัวนี้ ฟึบ อ่า แล้วก็เร่ง ulti ขึ้นมา ฟึบ เร่ง turn ขึ้นมา ฟึบ มา เอ่อ ตอนนี้มันอันนี้อะไรเนี่ยเห็นปะ ตัวของ ulti นะ ถ้าเราปั้นถึง up ถึงเวลสิบนะ มันจะ ตัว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 ความเร็วมันจะเพิ่มมา นี่มันจะเพิ่มมาหกสิบแล้วมันจะแบบโห <laughs> อย่างสุดอะพูดแค่นี้แหละ อ่า แล้วก็ อ่า แล้วดูอันนี้นะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ทำลายล้างผม เนี่ย ขนาดแค่นี้ยังไม่ได้ปั้นนะ ยังแบบ <coughs> เนี่ย แค่ไลโคนอะไรแค่นี้ยังแบบ ยังขึ้นไปร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบป่ะร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ ก็ยังขึ้นไปขนาดนั้น มา เรามาดูดีกว่า
生きるために。
ฟึบ วูมเก้าหมื่น ถามว่าแรงไม่แรงนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่แรงนะแรงนะน่ะ ฟึบ แอน
燃やし尽くす。
ฟึบ สี่หมื่นนะฮะ อันนี้คือยังไม่ได้ปั้นนะ ย้ำนะ ยัง <laughs> ยังไม่ได้ปั้นนะ เดี๋ยวถ้าปั้นเดี๋ยวแรงกว่านี้อีก โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมอันนี้อีกทีแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวอันนี้แล้วกัน เดี๋ยว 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 เอ่อ คลิป showcase อ่ะ รอบก่อนผมอันนี้ไปละ รอบก่อน เฮ้ย คุณ ผม ผมพูดแค่นี้แหละว่าคือ ไอคลิป showcase ไอมันจะเรียกคลิป showcase ได้ไหม ไม่ได้หรอก คลิป คลิปลงจำ <coughs> คลิป คลิปลงตามใจเจ้าของช่องอ่ะ ไอคลิป Wuthering Waves คลิปแรกของช่องอะไม่มีใครดูเลยเนาะ <laughs> ไปไปปั่นวิวให้ผมหน่อย ไปปั่นวิวให้ผมหน่อย สักสิบวิวก็ยังดี <laughs> สักสิบวิวก็ยังดีนะฮะ ส่วนคลิปนี้ คลิปนี้เดี๋ยวผมลงเป็นอันนี้ก่อนละกัน เปิด Gacha เดี๋ยวผมแยก เดี๋ยวผมลงแยกเป็นเปิด Gacha แล้วก็เดี๋ยวผมไป showcase อีกที ซึ่งแน่นอนไม่ต้องถามหรอกเนาะว่า showcase ผมจะ showcase ในห้องอะไรนะฮะ ม็อกสิบสองครับผม <laughs> ผมจะ showcase ในม็อกสิบสองนะฮะ ซึ่งถามว่ามันเพราะอะไร เพราะว่าม็อกม็อกในรอบนี้มันมีอันนี้ไงมันมีไอหมูอะที่ว่าเร่ง turn ได้ แล้วก็แล้วก็แล้วก็มันมีมอน ใช่ มอนที่แพ้ไฟแบบแพ้ไฟสามตัว โอเคครับผม อ่า คงไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วเนาะ มา จากกันไปด้วยเอ่อหน้าของน้องไฟไฟนะฮะ เอ้าจริงผมควรไปอยู่เป็นอาโคนี่ดีกว่านะ อันนี้ผมมาฟาร์มของมาอยู่ไง โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้น่ะ คลิปนี้มันผมไม่แน่ใจว่ามันจะสั้นหรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยสิเอ้ย <laughs> สลับผิดจอโทษโทษโทษ ไหนโอ้ยยี่สิบหกนาทีก็ไม่ได้สั้นนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันในคลิป showcase ที่ผมมาต้นเดือนหน้านั่นแหละ ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แสดงอภินิหารเลย <laughs> ไอไอคลิปที่แสดงอภินิหารกับ Gacha ไปก็อันนี้ละเกลือ <laughs> เออไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เกลือ คลิปหาย <laughs> โอเคครับผม ไปละ บาย